บรรยากาศยามเช้าๆค่ะ เข้าสวนแก้วมังกร สวนหญ้าสวนแก้วมังกร กำลังออกดอกหลายหลายค่ะ งานสวยงามแห้ง แก้วมังกรสีม่วง ปีนี้ออกดกคักเลย ดกมาก อืมสดชื่นยามเช้าๆ นี่ ดอกสวยแห้งตอนเช้า เดี๋ยวตอน แล้วเนี่ยก็จะหุบละสายๆหน่อยก็จะหุบ